สวัสดีครับ ยกมือสิบนิ้ววางกิ้วเกสีขอกราบสวัสดีเจ้าปี่เจ้าน้องนะครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ เฌย์ เหมราชกิ๋น แอ่ว ม่วนครับผม วันนี้เอาปลา เอฟ ซี มาแอ่วที่วัดฟ้าฮ่ามครับผมตำบลฟ้าฮ่ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับนี่ก็เป็นป้ายนะครับเนาะชี้ไปทางที่จะไปท่าเรือนะครับ ที่เราจะไปชม ทาง หลังวัดนะครับผมเป็นท่าน้ำนะครับ ท่าเรือน้ำปิงครับผม ครับด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ครับเปิ้นว่าเป็นหอของ พระยาแสนเมืองมาอีกนะครับเนาะ เดี๋ยวจะซูมก่อนนะครับเด้อพี่น้อง ครับอันนี้เป็นหอของ พระยาแสนเมืองมานะครับ ครับนี่คือบริเวณด้านหน้าวัดนะครับผมนี่ก็เป็นวิหารเนาะครับเนาะ ครับด้านนั้นก็จะเป็นพระศรีวลีเดินดงเนาะ ครับเดี๋ยวเข้าไปชมในวิหารครับพี่น้องเนาะ ครับวันที่มารีวิวนี่ก็เป็นวันที่สิบสามตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมอันนี้ก็ยังมี งานทอดกฐินนะครับเนาะ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาครับ เอามารีวิวก่อนนะครับผม พระพุทธรูปนะฮะ ครับนี่ก็เป็นรูปปั้นรูปเหมือนของ หลวงพ่อครูบาสิงห์เนาะครับเนาะ อดีตเจ้าอาวาสวัดฟ้าฮ่ามนะครับ ครับเขามีสังฆทานนะครับเนาะ ที่เพิ่นเอามาถวายนะครับกับวัดกับวานะครับผม ครับท่านใดว่างนะครับเนอะช่วงหน้าหนาวขึ้นมาแอวเจียงใหม่นะครับ มาสักการะบูชาไหว้สาบารมีพระพุทธรูป ที่วัดฟ้าฮ่ามได้นะครับผม ครับนั่นก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ มีตุงครับพี่น้องตุงสตางค์ครับผม ครับนี่ก็เป็นด้านหลังวิหารครับผม มีองค์พระธาตุนะครับสูงสง่าครับผมอยู่ด้านหลัง มีศาลาที่พักพี่น้องเนี่ย ไปไปไหนมาไหนฮ้อนเนาะมานั่งพักผ่อน มาสักการะบูชาไหว้สาบารมี พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปได้นะครับ นี่มองจากหน้าวิหารนะครับผมออกไปสู่ถนนนะฮะ ประตูวัดทางเข้านะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงยามแลงพี่น้องประมาณห้าโมงครับ ช่วงคนกำลัง สัญจรนะครับ ครับนี่คือบริเวณด้านข้างของวิหารนะครับ ยามแลงครับผม แดดลมลมตกครับ มีผู้คนมา แอววัดแอววาครับพี่น้องยามแลงเลิกการเลิกงานแล้วนะครับ ต้นโพครับสลีมหาโพครับต้นใหญ่ต้นหลวงพี่น้องเอ๋ยอยู่คู่วัดฟ้าฮ่ามมาเมินนานครับผม ครับ ครับครับนี่เป็นบ่อน้ำทิพย์ครับพี่น้องเนอะครับ อยู่ข้างวิหารนะครับ ต้องใช้แสงไฟครับผม ดูในวิหารครับพี่น้อง ง่ายดีถ้าจะเลิกครับ สวยมาก ข้างวิหารนะครับพี่น้อง ลงวิหารมาครับเลี้ยวซ้าย เอาเข้าวัดครับ ขวามือครับ